ที่นี่
ป่าชุมชนบ้านนาอีซาง
ตำบล
นายาง
อำเภอ
พิชัย
จังหวัด
อุตรดิตถ์
คนที่นี่
รป.รักป่า
เมืองพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเพราะว่าพญาพิชัยนั้น เป็นนักสู้ที่สุดยอดปัจจุบันคนพิชัยคนอุตรดิตถ์ก็ยังเป็นนักสู้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะเราไม่เคยหวั่นเกรงอะไรและเราจะทำคุณประโยชน์ให้เกิดกับแผ่นดินแมนบอ
แมนแล้ว
<laughs>
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
โชคดี มีชัยทั้งไปและกลับ โชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับและไปใช่ไหมครับหลวงพ่อ <laughs> แล้ววันนี้ก็โชคดีครับ ได้มีโอกาสมาอยู่ที่อำเภอพิชัยของจังหวัด อุตรดิตถ์นะครับ ตำบลนายาง บ้านนาอีสาง ก็ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งผืนป่าชุมชนที่มีประวัติแล้วก็ พี่น้อง กับกรมป่าไม้ก็ร่วมกัน รักษาผืนป่านี้แล้วก็ปลูกเสริม ขึ้นมา เกือบ 1,400 ไร่ ถือว่าเป็นความโชคดี นะครับที่เราได้ทรัพยากรป่าไม้เพิ่มขึ้นมา การปลูก เป็นเรื่อง ไม่เป็นเรื่องธรรมดา แต่การหนักหนาสาหัสกันก็คือการที่จะรักษาไว้ใช่ไหมนายก
ครับใช่ครับ ผมนายกปียศักดิ์ชูช่วยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนายางครับ
ในชีวิตนี้นายกเคยขโมยตัดไม้กี่ต้นแล้ว
ไม่ได้ปลูกครับ
เอาเลย
ครับ ถ้าจะตัดก็คือ ป่าไม้ที่มันเสื่อมโทรมแล้วใช้ไม่ได้เลยครับเอาไปทำวัดบ้างไป สร้างโรงเรียนบ้างครับท่านครับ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 
เพราะเราเห็นคุณค่า คุณค่ามันคือปอดของชุมชนปอดของประเทศถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
เนาะ
ครับ
ภาครัฐ โดยเฉพาะกรมป่าไม้และรัฐบาลเองก็ อยากให้สิ่งนี้มันมีอยู่ทั่วประเทศไทย
ครับ
เพราะว่าอดีตอธิบดีกรมป่าไม้นะครับไปรับปากสหประชาชาติไว้แล้วว่า ภายในปี 2570 ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราจะมีพื้นที่สีเขียวประมาณ 55% ของประเทศ และพื้นที่ป่าไม้จาก30 กว่าเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ประมาณ 40% เพราะนั้นสิ่งนี้รับปากเขาแล้วก็ต้องทำให้ได้ และนี่เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการ ของพี่น้องที่นาอีซางเนาะ
ครับผม
นายกอยู่ตำบลอะไรนะฮะ
อยู่ตำบลนายางนี่แหละครับแต่อยู่ที่หมู่ที่3ครับ แต่ในหมู่บ้านทั้ง7หมู่บ้านก็ร่วมมือกัน ทุกๆหมู่บ้านครับ
เนาะ
ให้ความร่วมมือดีมากครับโดยเฉพาะท่านหลวงพ่อนะครับซึ่งเป็นแกนหลักแกนนำนะครับได้ สร้างป่าชุมชนเราขึ้นมานะครับทำให้พวกเด็กๆลูกหลานเราได้ซึมซับในเรื่องของการปลูกป่าครับก็ในอบต.เรา พื้นที่ป่าที่ยังเป็นป่า สมบูรณ์อยู่นะครับก็จะอยู่มีอยู่ที่หมู่ที่1นี่หนึ่งที่แล้วก็หมู่ที่2ครับหมู่ที่2บ้านหนองกวางอีกหนึ่งที่ครับที่ถือว่าเป็น ปอด เป็นป่าชุมชนที่มีชื่อเสียงอย่างของหมู่ที่2นี่ก็ได้รับรางวัลระดับประเทศ ครับแต่ตอนนี้ป่าชุมชนของหมู่ที่1ก็เราก็กำลัง สนับสนุน นะครับให้ ชาวบ้านได้ดูแลรักษาครับเพื่อที่จะมีไว้ให้กับลูกหลานต่อไปครับ
ป่าชุมชนให้ประโยชน์อะไรอื่นอีกกับพี่น้องครับ
เป็นแหล่งอาหารที่นี่จะมีพวกเห็ดไม่ใช่เป็นเห็ดเพาะเห็ดโคนเห็ดอะไรต่างๆเนี่ยเหล่านี้ครับนี่คือแหล่งอาหารหนึ่งแล้วครับสอง อากาศ นะครับ ก็คือตรงนี้หมายความว่าถ้าเรามีป่าทุกอย่างมันก็สมบูรณ์นะครับ ทำให้พื้นที่พื้นดิน ชุ่มฉ่ำนะครับและก็ที่3ก็คือป่า มันจะช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ครับ ที่หลักๆนะครับผมครับ
ได้ถ้ากรมป่าไม้กรมอุทยาน ร่วมมือกับกรมการปกครองให้ลูกหลานเยาวชนที่จะเกิดต่อไปในอนาคตนี้นะครับเกิดมาพร้อมกับต้นไม้คนละต้น อยู่ในบัตรประชาชนและต้นไม้ต้นนี้เมื่อมันโตแล้วนะเขาไปทำประโยชน์ได้เอาไปกู้เอาไปเพื่อการศึกษาเอาไปเพื่อ รักษาพยาบาลตัวเองได้ เมื่อนั้นนะครับคนเกิดมาอีก10 ล้านเราจะมีต้นไม้10 ล้าน จะเป็นไม้เลื้อยไม้ยืนต้นไม้อะไรก็ได้ ถ้าทำได้นะนายก
สิ่งที่ดีมากเลยครับ
เนาะต้องช่วยกันต่อยอดแล้วก็ขยาย สิ่งนี้ซึ่งถ้าทำได้เราจะนำเขาเลยนะ
ครับผม
เป็นเรื่อง ที่ผมคิดไว้
อาตมาพระครูสุภัทรสันติคุณ เจ้าวาด วัดดอยท่าเสา รองเจ้าคณะอำเภอลับแลผู้ช่วยเจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้รับหน้าที่ในส่วนตรงนี้ด้วยเรื่องของสาธารณสงเคราะห์ในการดูแลเรื่องป่าเรื่องอะไรต่างๆอยู่ที่วัดดอยท่าเสาจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยตรงนี้นั้นเรา เริ่มในการทำป่าชุมชนเนี่ย ประมาณปี 2536 37พาพี่น้องช่วงนั้นบ้านของเราเนี่ย แล้งและขาดแคลนน้ำก็พากันเดือดร้อน ก็เลยประชุมญาติโยม แล้วก็ถามต้นสายปลายเหตุว่าทำไมถึงแล้งถึงร้อนน้ำไม่มี เพราะช่วงนั้นป่าของเราทรุดโทรมมาก มีการทำเกษตรแบบ ปลูกข้าวโพดปลูกถั่วปลูกอะไรเงี้ย ฉะนั้นก็เลย ค้นหาสาเหตุของความแห้งแล้ง เราก็เลยรู้ว่าอ๋อมันมาจากการที่ป่าของเรามันมีน้อย ฉะนั้นเราก็ได้เริ่มทำโครงการ โดยผ่านประชามติของประชาชนร่วมกันประชุมแล้วก็ กันบริเวณตรงนี้เป็นป่าชุมชน ซึ่งตรงนั้นก็มีประมาณ 1,500 ไร่เมื่อก่อนนะนี่ก็ทำมาเรื่อยๆพี่น้องแต่ละรุ่นละรุ่นตั้งแต่ท่านกำนัน ถนอม ผู้ใหญ่เสวียน แล้วก็ผู้ใหญ่เจริญผู้ใหญ่เจือผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่สมบทมาจนถึงปัจจุบันก็คือผู้ใหญ่เฉลง นี่หลายหลายรุ่นแล้ว <laughs> ก็ทำสืบกันมาเรื่องปลูกป่าทุกปีอนุรักษ์และก็กันไฟทำเขาให้ทุกปีเพื่อให้ลูกหลานเนี่ยได้จดได้จำแล้วก็ตรงเนี้ย ดังที่ท่านนายกบอกเมื่อกี้ว่าตรงเนี้ยมันสรุปได้คือ มันได้3อได้4อ อที่1ก็คือได้อากาศ ได้อาหาร ได้อาชีพและก็ได้อารมณ์ มันก็จะทำให้หมู่บ้านของเรามีทรัพยากรธรรมชาติ <coughs> ที่พวกเรารักษาดูแล ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นป่าชุมชนประมาณนี่แหละ1,000 กว่าไร่ ซึ่งก็จะให้ประโยชน์แก่พี่น้องประชาชนเกือบครบทุกด้าน ก็ทำรายได้ให้แต่ละปีเนี่ย เป็นผักไม้ไส้หญ้าอะไรต่างๆที่ค้าขายและทำให้เกิดอาชีพเกิดอารมณ์ที่ดีนั่นก็เริ่มทำมาตั้งแต่ปีนู้นเป็นต้นมา
เราถามเยาวชนที่มาร่วมปลูกป่านะครับว่า ป่า 3-4 อที่เราได้จากป่านายกท่านพูดไปแล้ว มีอะไรบ้างลูก เอาสักอเดียวก็ได้
4 อที่ได้จากป่าคือ อาหาร อาชีพ อารมณ์ อากาศค่ะ
โอ้ได้หมดเลยนะครับ ก็ท่านอยู่กรมป่าไม้เนี่ย ย้อนจากนี้ไป หลายปีก่อนนะครับ เจ็บปวดใจไหมครับ
ผมนายธนพงษ์นุ่นลอยครับหัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่อต.1วังเบนครับก็ดูแลพื้นที่ของอำเภอทองแสนขันและก็อำเภอพิชัยครับ ถามว่าเจ็บปวดหัวใจไหมใช่ไหมครับ
ครับ
ความจริงก็เจ็บปวดเหมือนกันนะครับเพราะว่าอย่างพวกผมเนี่ยที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยพวกเราเองก็พยายามดูแลรักษาป่าที่มันมีคงอยู่เนี่ยนะในประเทศของเราเนี่ยอย่างเต็มที่อย่างสุดความสามารถแล้วนะฮะแต่ว่า ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่เองบางส่วนเนี่ยมันก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงอาจจะเข้าไม่ทันในจุดที่เกิดเหตุบุกรุกเกิดอะไรเงี้ยฮะมันก็อาจจะมีป่าที่เสียไปบ้างนะครับแต่เราก็พยายามที่จะกู้คืนนะครับพยายามที่จะเข้าพื้นที่ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะฮะไม่เคยปล่อยให้พื้นที่ป่าเนี่ยถูกบุกรุกแล้วก็เปลี่ยนแปลงกลายเป็นพื้นที่เกษตรหรือว่าเป็นพื้นที่อะไรไปมากกว่าเดิมนะครับ
ครับ นี่ก็คือปากคำของเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับและเราเห็นว่าบางคนปฏิบัติงานโดยเอาชีวิตเข้าเสี่ยง นะครับไปต่อสู้กับผู้ลักลอบ บางคนขับรถไล่กวดจนกระทั่งแบบ รถเสียหลักแล้วตัวเองก็สูญเสียชีวิต เพราะนั้น ทุกคนนะครับหวงแหนแล้วก็รักษาป่ากันทั้งสิ้นแต่ในสถานการณ์บางอย่างที่หัวหน้าพูดเนี่ย มันก็เป็นเรื่อง ที่เราต้องเห็นอกเห็นใจกันนะครับ ก็ขอให้คนไทยทุกคนนะครับ รักป่า เมื่อนั้น ป่าก็จะอยู่กับเราตลอดไปอย่างน้อยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่ต้นแบบนะครับ ที่พี่น้องหวงแหนป่ารักป่าปลูกป่าแล้วก็ดูแลป่ากันซึ่ง ถ้าทุกชุมชนนะครับทั่วประเทศไม่ใช่แค่อุตรดิตถ์เท่านั้นไม่แค่พิชัยเท่านั้นนะครับ ร่วมกันทำวันนี้ วันหน้าเรายังมี ป่าไม้ไว้ เพื่อความผาสุกของบ้านเราแล้วก็อวดกับชาวโลกได้ว่า คนไทยรอปอ รักป่า <laughs> ไม่แค่ป่าไม้พี่น้องประชาชนนะครับคนในชุมชน พระสงฆ์ นะครับเยาวชน นี่คือเริ่มเป็นลำดับขั้นนะครับก็ขอให้เมืองไทยเราโชคดีนะครับพี่จี้อีกทีตุ๊ก <laughs> เด็กคนนี้รักป่าอันนี้ป่าอยู่ต่อหน้าแล้วกอดเลยกอด <laughs> กอดที่กอด <laughs> อันนี้ป่าธรรมดา บางคนไม่เคยเห็นแม่ป่า อยากเห็นแม่ป่าไหมลูก อ๋อนี่แม่ป่าอยู่นี่ <laughs> อันนี้ป่าธรรมดานั้นแม่ป่า เป็นป่าใหญ่ของอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
ออากาศออาหารออาชีพอ อารมณ์ครับผม ปลูกเสร็จอารมณ์ดี ช่วยกันครับ โอเคครับ
ผู้ใหญ่มาผู้ใหญ่ กบก่อน
กบเลย
นี่
โอ้โหเยี่ยมเลยวันนี้
ครับ
โอ้ชีวิตนี้ได้เจอกับท่านนี่
ครับ
ไม่นึกไม่ฝันเลยนะครับ
โชคดีนะคะถือว่าโชคดีเหมือนกันค่ะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ดีใจนะคะ
อีกประมาณสัก2 ปี
เห็นแต่ใน
เห็นแต่ในทีวีดีใจที่เจอตัวจริง
เด็กๆนั่นยอดอะไร
ยอดไม้
ยอดไม้แล้วไม้มันก็สร้างอากาศใช่ไหมครับ แล้วก็ในป่าก็มีสิงสารสัตว์เยอะ เมื่อกี้เห็นเดินเดินมาแล้วโดดลองวิดไว้ไปเจออะไร
เจอเสือครับ
<laughs> เสือเจอเสือ ดุไหม
ดุครับ
เสือเนี่ยต้องเลี้ยงให้เชื่อง แล้วมันจะไม่ดุจะอยู่คู่กับเรา เสือเนี่ยทำให้เชื่องได้ เนี่ยเอาคานไปเลยครับ เนี่ย เชื่องเสือเชื่องเนาะ น้องๆมาช่วยสานต่อ จะดูแลรักษาอย่างลุงผู้ใหญ่ได้ไหมครับ ได้เนาะ ดีแล้วลูก โรงเรียน
บ้านนาอีซางครับ
ด้านนาอีซางนะครับนี่เรามีต้นแบบทำมาให้เราแล้วเนาะ งั้นก็ฝากหนูไว้เนาะ
เรามาปลูกป่ากัน
วันนี้วันดี พี่น้องหญิงชายชาวประชาหมู่บ้านนาอีซางตำบลนายางพร้อมกันมาปลูกป่าอนุรักษ์เสริมสร้างของดีฝากเอาไว้ลูกหลานของไทยอนุรักษ์เอาไว้ป่าของเราจะได้เฟื่องฟูเขียวขจีอยู่ในตำบลบ้านนาอีซาง
ขอให้ป่านาอีซางจง
เจริญ
ก็ที่เรายืนกันอยู่นี้ก็เป็นอ่างเก็บน้ำมีชื่อว่า
อ่างเก็บน้ำห้วยคลองเหมืองหรืออ่างเก็บน้ำบ้านชำบอน
อ่างเก็บน้ำบ้านชำบอนอ่างเก็บน้ำห้วยคลองเหมือง นะครับก็ มีน้ำก็เป็นพัน
ประมาณ2 ล้าน
2 ล้าน 2 ล้าน 5
ครับลูกบาศก์เมตร
2,500,000 ลูกบาศก์เมตรนะครับเอาน้ำหล่อเลี้ยงลงไปในพื้นที่ข้างล่างแล้วก็รอบๆนี้ก็จะเป็นภูเขา ป่าไม้ อดีตเดิมก็ ถูกแผ้วถางบุกรุกไปมากมายนะครับ ก็ได้ หลวงพ่อวิรัตนะครับท่านมาเป็นแกนนำและก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของ กรมป่าไม้ ก็สามารถที่จะ ดึงคืนพื้นที่ป่ากลับมาได้ แล้วก็ปลูกเสริมเติมเรียกว่าทุกโอกาสสำคัญหรือว่าทุกปีทุกปี ทั้งนี้เพื่อให้ พื้นที่ตรงนี้ไม่เป็นเขาหัวโล้นอีกต่อไป นี่เป็นความวิริยะอุตสาหะเป็นความบากบั่นที่พี่น้องชาว อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ตำบลอะไรนะฮะ ตำบลนายางบ้านนาอีซาง
บ้านนาอีซาง
นะฮะ ชำบอนนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันและถ้า ใครไม่เคยเห็นอะไรนะนายแองกาล่า
ครับนายแองการาอุตรดิตถ์ครับ
นายแองการา
จังหวัดอุตรดิตถ์
ก็ให้มาที่นี่ได้เลย
มาเที่ยวมาชมได้
เราจะเห็นชาวบ้านเอาตูดไถกัน
สไล
สไลเดอร์
เสาร์อาทิตย์ลูกเด็กเล็กก็จะมาเที่ยวกัน
เราจะนั่งกินอาหาร ท้ายน้ำนะอยู่ในน้ำเลยเย็นกัน
การสร้างรายได้ให้ชุมชนให้ชาวบ้าน
ครับ มุมมองอาจไม่ใหญ่ แต่เป็นมุมมองเล็กๆที่เอาไปต่อยอดในพื้นที่ท่านได้ นะครับขยายผลไป เมื่อนั้นความร่มรื่นความร่มเย็นความ อุดมสมบูรณ์ก็จะกลับคืนมาได้ มนุษย์ทำลายได้มนุษย์ก็สร้างสรรค์ได้นะครับ
ใช่ครับ การเดินทางสะดวกครับท่านครับก็ ผ่านสาย11นะครับสายเอเชียสาย11เข้ามาแค่ประมาณไม่ถึงกิโลเมตรครับ ผ่านไปผ่านมา เข้ามาพักชิวๆกันได้เลยครับ
เนาะ
มีอาหารการกินโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์คนเยอะมากครับ
มีที่พักไหม
ที่พักยังครับ
ยังไม่มีนะ
ครับครับ
เที่ยวกัน
ก็ให้ ผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมพวกเราครับมาแวะทานอาหาร มาแวะพักผ่อน ธรรมชาติยัง 100%
นะครับ
ครับยัง 100% ก็ตรงนี้ก็เหมือนกับเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องชุมชนบ้านนายซางตำบลนายางเรา
ครับพิชัยนั้นดีมาแต่อดีตแล้วพญาพิชัยดาบหักนะครับ ปัจจุบันนี้อำเภอพิชัยก็ยังมีของดีซ่อนใส่อยู่อีกมากมาย ไม่เชื่อต้องมาดู
ครับผม
มาเล่น <laughs> มาสัมผัส
สัมผัสด้วยตัวเอง
นะถึงจะ
ที่ อ่างเก็บน้ำบ้านชำบอน
ชำบอนปักไปเลยเนาะ
ครับปักได้เลยครับ
เข้ามาถนนทางสะดวกสบาย
อนุโมทนาบุญกับคุณโยมคำรณและทีมงาน ท่านนายกท่านผู้ใหญ่
ครับ
แล้วก็ทางกรมป่าไม้ป่าชุมชนของจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ได้มาถ่ายทำในคราวครั้งนี้ก็ต้องอนุโมทนา ซึ่งป่าชุมชนของเราก็ พี่น้องประชาชนก็จะได้ร่วมกันรักษาดูแลและก็ต่อยอดส่งให้กับลูกหลานสืบต่อไป
ครับสาธุครับ ป่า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 ของไทยเคยรู้วิไลกับลดลงไปมากจ้า จึงเชิญคนไทยตระหนักในอุราปลูกสร้างป่อป่าให้กลับมาไวไว ดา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  ดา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  ดีอกดีใจ ได้ไปพี่ชัยบ้านเราโอ้ไม่เบาเข้ารักป่ายิ่งชีพ เขาร่วมกันปลูกป่าเร็วรี เพื่อให้ที่นี่มีป่อป่าคืนมา ดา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  ดาตะละลำตำตำมา
ข่าวดีดีกับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง